ก็ธรรมะสวัสดีทุกท่าน ในส่วนนี้ก็การทำวัดสวดมนต์เย็น เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า สรรเสริญเจริญธรรมพระธรรม นะก็ ยกยอ แบบอย่างที่ดีงามของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เป็นที่สิ้นสุดลงไปเพราะว่าการทำวัด ก็คือการทำกิจวัตรของพระคุณเจ้านะ เป็นประจำประจำซึ่งเป็นหน้าที่ ที่เราจะต้องทำในแต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็ประจำบ่อยๆประจำบ่อยๆเมื่อเนื่องเพื่อฝึกฝนเพื่อ ระลึกนึกถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติและก็เพื่อ ฝึกสติให้ตัวเองนั้นมีความรับผิดชอบให้ตัวเองนั้น รู้สถานะของตัวเองว่าเป็นอะไร ต้องทำตัวอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไร ให้สมกับเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา ในฐานะที่พระคุณเจ้าเนาะ เป็นผู้ฝาก ท้องเอาไว้กับชาวบ้านคือศรัทธาญาติโยม ที่ มีศรัทธาได้อาศัยได้ทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า แด่พระคุณเจ้านะ เพื่อที่จะยังอัตภาพร่างกายให้อยู่ได้เพื่อเหมาะแก่การ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในส่วนนี้ก็ พระคุณเจ้าก็ต้องทำวัดสวดมนต์ ซึ่งในมนต์พิธีนะก็ ผู้รู้นะก็ได้ บัญญัติกิจวัตรไว้สิบอย่างนะก็ กิจวัตรไว้สิบอย่างนะก็มีการทำวัดสวดมนต์ การบิณฑบาต การกวาดวิหารลานเจดีย์ การท่องสาธยายธรรมการกวาด การพิจารณาปัจจัยสี่พิจารณาสถานะ ตัวเองความเป็นพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา และก็การ อุปถัมภ์อุปถากดูแลครูบาอาจารย์ อีกหลายอย่างหลายประการนะศรัทธาญาติโยม นะก็เป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีความรับผิดชอบ ให้เป็นผู้มีจริตนิสัยที่เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย มีสติตื่นรู้เท่าทัน สติตื่นรู้เท่าทัน ตัวเองตื่นรู้เท่าทันกิเลสตื่นรู้เท่าทันกระแสโลกกระแสธรรม เพื่อที่จะละและปล่อยวาง จัดจิตใจจัดใจตัวเองไม่ให้ ความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยามาครอบงำจิตใจทำให้จิตใจ อันเป็นจะการทำให้จิตใจนั้น ไหลลงสู่ที่ต่ำนะคือ ความเป็นผู้มากๆในการกินมากๆในการอารมณ์มากๆในการพูดในการคุยสนทนา จับกลุ่มสนทนาในสิ่งที่ไร้สาระ ไร้ประโยชน์แต่ว่าเป็นผู้ที่มี การเจริญสติในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ท่องสาธยายมนต์ท่องสาธยายมนต์ ญาติโยมก็ทำวัดสวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วนะทุกท่าน ในที่นี้ก็เก็บบรรยากาศ บริเวณวัดเสลานาก๊อกในยามหน้าแล้งช่วงฤดูไม้ผลิ ฤดูไม้ผลิไม้ร่วงนะ ก็ที่วัดเสลานาก๊อกในยามนี้นะก็ขาดน้ำ น้ำไม่เพียงพอ น้ำไม่เพียงพอที่จะทำให้การดูแลบำรุงพืชเช่นต้นดอกไม้ ไม้ประดับนะก็ไม่เพียงพอ ที่จะรดนะเพราะว่า แทงน้ำที่อาตมา ได้สร้างไว้นะได้สร้างไว้นะญาติโยม ได้สร้างไว้นะก็ ระบายน้ำไม่ทันน้ำมีน้อย ก็ไหลน้อยไหลน้อยไหลไม่มากก็ไม่ เวลารดต้นไม้ก็จะใช้ เวลานานเวลานานดังนั้น ในส่วนนี้ก็ช่วงเดือนหรือว่าฤดูร้อน ก็ ต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะก็ จะมีความนะ โรยรานิดหนึ่งเพราะว่าขาดน้ำรด ขาดรดน้ำ ก็เลยใฝ่ฝันนะอยากจะมีรถขนน้ำ แต่ก็ไม่ได้สักทีเพราะว่าราคาสูงราคาแพง อยากจะมีรถขนน้ำเพื่อรถเอาน้ำมารดต้นไม้ เอามาน้ำ เวลาชาวบ้านขาดน้ำใช้น้ำดื่ม ก็จะขนน้ำไปบริจาคไปช่วย แต่ว่ามันก็คือเนาะความคิดความฝัน ก็บอกให้ญาติโยมได้ฟังเนาะก็เพราะว่ามันจำเป็นเช่น ดูต้นไม้นะ เรียกว่าชาดัดเนาะตอนหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่ม แต่พอหน้าแล้งนะหน้าแล้งก็ จะ เหี่ยวเฉา โรยราเหี่ยวเฉาโรยรา ในส่วนนี้ก็นะ ก็จำเป็นเนาะ เพราะว่าใน หมู่บ้านนี้นะหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีน้ำประปา ถ้าไม่มีน้ำประปาน้ำที่ใช้คือใช้น้ำบาดาล ใช้ปั๊มชักได้น้ำนะได้น้ำแต่โรงพยาบาลก็เห็นแล้วก็น่าสงสาร เห็นใจญาติโยมมาว่าการพัฒนา ยังไม่มีการพัฒนาเท่าไหร่ ยังมีการพัฒนาเท่าไหร่นะก็ บางทุกคนต้องพึ่งตัวเอง ทุกคนต้องพึ่งตัวเองนะก็ว่าการระบบวิสัยทัศน์การนำการพัฒนาก็ ยังไม่ เจริญเท่าที่ควรยังไม่ได้รับการ ตอบสนองจาก ผู้นำเท่าไหร่นะผู้นำเท่าไหร่ ที่จะนำพัฒนานะก็ เราต้องอยู่แล้วก็สู้ต่อไปนะอยู่แบบพึ่งพาตัวเองให้มากมากให้มากที่สุดเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนนะก็พึ่งตัวเองไป จนกว่าจะประสบผลสำเร็จจนกว่าจะได้ดีโดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน โดยไม่ต้องไปเบียดเบียนใครอันนี้ก็ในส่วนของน้ำ ประปา ที่ เป็นน้ำบาดาลก็ปั๊มขึ้นแล้วก็กระจายไปทั่วบริเวณวัด ก็ น้ำ ไม่เพียงพอไหลไปนะความแรงดันของน้ำไม่เพียงพอ เวลาจะไปใช้ก็แบบไม่เต็มที่นะไม่เต็มที่ ก็ปรับปรุงระบบมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก่อนนั้นก็น้ำก็จะแรง แต่ว่าปรับปรุงระบบมาแล้วก็น้ำไม่แรงนะก็เลยนะต้อง อยู่พออยู่ได้พอที่จะใช้อาบ ใช้ล้างถ้วยล้างจานนะ แล้วก็ใช้ในห้องน้ำแต่ว่าพอที่จะรดต้นน้ำก็ ไม่เพียงพอไม่เพียงพอนะทุกท่าน อันนี้ก็นะเราต้องอยู่และต้องหาวิธี ต่อไปนะต่อไปนะก็ ในหน้าที่ได้ทำวัดสวดมนต์เสร็จเนาะญาติโยม ก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศภายในบริเวณวัดช่วงเดือน กุมภาพันธ์โดยเฉพาะวันนี้ก็วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะก็ ทำวัดสวดมนต์พรุ่งนี้เป็นวันพระพรุ่งนี้เป็นวันพระก็เชิญชวน ญาติโยมพุทธศาสนิกชนเนาะ เข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ของเราให้เจริญให้ก้าวหน้าต่อไปนะก็ สำหรับในคลิปนี้นะก็พบกัน เพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับ ทาง YouTube Wat Salaonakok นะซึ่งปีนี้ก็เข้าปีที่สี่แล้ว แต่ยอดผู้ติดตามก็เก้า ร้อย ยี่สิบสี่คนนะในขณะนี้เวลานี้นะก็ยังไม่ถึงพันก็ ต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆนะก็ท่านทั้งหลายก็มีโอกาสก็อย่าลืมไปกด ติดตามหรือกด Subscribe ช่อง YouTube Wat Salaonakok ด้วยนะเพื่อให้ได้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะเพื่อที่จะ หางบหารายได้ มาพัฒนาวัดพัฒนาการพระศาสนา ของเราต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็พบกันในเพียงเท่านี้นะก็ขอความสุขความเจริญ ความมั่งมีสีสุขความสำเร็จความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าความโชคดีจงมาเกิดมีกับเราทั้งหลายโดยทั่วกันสำหรับนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะขอเจริญพรนะทุกท่าน